เยี่ยว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การบวกลบทศนิยมนะครับ การบวกลบทศนิยมเนี่ยมีวิธีการอยู่ 3 วิธีมีขั้นตอนอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือตอนขั้นตอนแรกเนี่ยแปลง ทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะครับ 2 ก็คือใช้ การบวกลบเศษส่วนที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ พอบวกกันเสร็จเนี่ยหรือลบกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้แปลงผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย ให้กลับไปเป็นทศนิยมเหมือนเดิมนะครับตัวอย่าง แรกนะครับ 1.2 บวก 0.2 มา 1.2 บวก 0.2 นะครับ เท่ากับ 12 ส่วน 10 บวก 2 ส่วน 10 สังเกตว่า ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ ก็บวกกันได้เลยนะ ก็เป็น 14 ส่วน 10 นะครับ แล้วก็ 14 ส่วน 10 ก็คือ 1.4 นั่นเองนะจ๊ะ ไปแล้ว 1 ข้อนะครับ ข้อต่อไป 1.2 บวก 0.20 มา 1.2 บวก 0.20 ข้อนี้ก็คล้ายๆกับ ข้อที่แล้วนะครับผม ลองดูนะครับสังเกตว่าแต่ข้อนี้สังเกตว่าเฮ้ย เลขหลังจุดทศนิยมเนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย เลขหลังทศนิยมเนี่ยมี 2 ตัวนะครับทำยังไงเอ่ย ข้อนี้นะผมจะลองนะ ทำให้ตัวเนี้ย มีส่วนเป็น 100 นะครับ โอเคไหมจ๊ะนะ ทีนี้เราลองแปลงเป็นทศนิยมก่อนนะครับ 1.2 แปลงเป็นทศนิยมได้ 12 ส่วน 10 นะครับ 0.20 เนี่ยแปลงเป็นทศนิยมได้ นะครับเป็น 20 ส่วน 100 นะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยเรามีวิธีการ ที่จะไปต่อเนี่ย2วิธีนะครับ ก็คือ ทำให้อันเนี้ย มีส่วนเป็น 100 หรือ ทำให้ตัวเนี้ย มีส่วนเป็น 10 นะครับ ผมจะไป วิธีแรกก่อนนะครับ ก็คือทำให้ เจ้าตัวเนี้ย มีส่วนเป็น 100 นะครับ โอเค12 ส่วน 10 ผมคูณ 10 ทั้งเศษและส่วนนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมคูณ10ส่วน10นะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็น120ส่วน100นะครับ บวกกับ20ส่วน100 120บวก20ก็เป็น140ส่วน100นะครับ โอเคอันนี้ตัดก็เป็น 1.4 นะครับ เฮ้ยถ้าเราไม่ตัดอ่ะเป็นไงนะครับถ้าเราไม่ตัด ก็เป็น 1.40 นะครับ ซึ่งมันก็เท่ากันนั่นแหละนะครับ เมื่อกี้ ผมไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปแบบว่าเอ้ยทำให้12ส่วน10เนี่ยกลายเป็น120ส่วน100นะครับแต่ว่าถ้าเรา ตัดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเหมือนที่เราทำตอนแรก12ส่วน10บวก2ส่วน10นะครับ ก็เป็น14ส่วน10ก็เท่ากับ 1.4 นั่นเองเท่ากันนะครับ โอเคไหมไม่ต้องตกใจนะถ้าแบบเฮ้ย ผมได้ 1.40 อะไรเงี้ย ไม่มีปัญหานะครับสำหรับทศนิยม ไปต่อ 1.2 บวก 0.02 นะครับ 1.2 บวก 0.02 นะไม่เหมือนข้อเดิมนะข้อเดิมเป็น 1.2 บวก 0.20 นะครับ โอเค สังเกตเหมือนเดิมอันนี้มีเลขหลังจุดตัวเดียวอันนี้เลขหลังจุด2ตัว อันนี้ผมจะทำให้มันกลายส่วนเป็น100นะครับตอนแรกเป็น12ส่วน10ใช่ไหมครับผมทำเหมือนเดิม คูณ10ส่วน10บวกกับ2ส่วน100อันนี้เป็น120ส่วน100บวกกับ2ส่วน100อันนี้ก็กลายเป็น122ส่วน100ก็เท่ากับ 1.22 นั่นเอง โอเคไหม ไปต่อ5บวก 0.5 5บวก 0.5 เหมือนเดิมนะครับ 5 เนี่ย เป็น5ส่วน1ใช่ไหมครับ โอเค เก็บไว้ก่อน 0.5 ก็คือ5ส่วน10 ตัวนี้เป็น 10 ตัวนี้เป็น 1 ยังบวกกันไม่ได้นะครับ ผมก็คูณ 10 ส่วน 10 เข้าไป ก็จะเป็น 50 ส่วน 10 บวกกับ 5 ส่วน 10 เท่ากับ 55 ส่วน 10 เท่ากับ 5.5 นั่นเองนะจ๊ะ อ้าว ไปต่อ 12.04 บวกกับ 1.005 อันนี้จำไม่ได้ก๊อปมาเลย 12.04 บวก 1.005 ลองแปลงก่อน 12.04 ก็เป็น 1,204 ส่วน เอ้ย ไม่ใช่ 1,204 10 1,204 อ๋อ ถูกแล้ว ส่วน 100 นะครับ บวกกับ 1,005 ส่วน 1,000 สังเกตอะไร สังเกตว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนเป็น 100 อันเนี้ยส่วนเป็น 1,000 ยังบวกกันไม่ได้นะครับ ผมก็เหมือนเดิมคูณ 10 ส่วน 10 เข้าไป เพื่อให้ตัวส่วนเนี่ยกลายเป็น 1,000 ก็เลยได้เป็น 12,040 ส่วน 1,000 บวกกับ 1,500 ส่วน 1,000 ทีนี้เราก็บวกกันปกติ เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ ก็คำตอบก็จะเป็น 1 3 0 4 5 ส่วน 1,000 ก็เลื่อนจุดก็จะเป็น 13.045 โอเคไหม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ ตรงนี้ก็กลายเป็นเครื่องหมายลบด้วยไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มตัวอย่างในอนาคตนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ